สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasminniiz Channel วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ค่ะ แล้วก็จะมาซื้อนะคะชุดที่มันเป็นอ่า Free Fire X กับ Attack on Titan นั่นเองนะคะ มาดูกันว่าทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยจะจะหมดอย่างละเท่าไหร่นะวันนี้เนี่ยอ่าเพชรจะหมดตัวหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะดวงดีก็ได้อาจจะหมดน้อยกดทีเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อาจจะเป็นได้ ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะสุดหล่อสุดสวยทั้งหลาย ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมคลิปนี้กันเลยจ้า นี่เลยค่ะทุกคนชุดนะคะของอ่านักสำรวจหญิงแห่งไททันนะ อันนี้เป็น Free Fire X อ่าป่าพิภพไททันหรือว่า Attack on Titan นั่นเองนะ ชุดนี้เนี่ยเอามาเปิดขายนะคะในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรโอ้โหสำหรับเซตนี้เนี่ยก็จะได้ทั้งเสื้อเนาะในส่วนของเสื้อที่แยกส่วนกางเกง รองเท้าบูทนะคะ แล้วก็ทรงผมนะคะ จะซื้อเลยละกัน เซตนี้เป็นเซต limited นะ ซื้อเลยมีตั๋วคูปองลดราคาด้วยนี้ลดไปเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า เพชรเท่านั้นนะคะ ว้าว เสร็จไปแล้วหนึ่งรายอะเปิดไปเลยแล้วก็เหมือนจะได้ตั๋วซื้อซื้อ <laughs> ซื้อไว้ก่อนนะของลดราคาเอ้ย แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นอ่านี่เลยทุกคน top up นะคะรับฟรี skin สุดน่ารักนะ skin น้องเดรกินะคะ อันนี้ถ้าเราเติมเงินเข้าไปเราจะได้รับ skin ส่วนสัตว์เลี้ยงล่ะเราทำยังไงได้มา สัตว์เลี้ยงมันเป็นตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งในตู้นี้ก็ว้าว เป็นแบบนี้เลยทุกคน ในตู้ก็จะมีตัวสัตว์เลี้ยงนะคะเดรกิเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงพร้อมกับ skin นะคะเดรกิแล้วก็อันนี้จะเป็น skin คู่หูเดกินะคะ ชื่อว่า skin Rundle Lord นั่นเองอ่าถ้าสมมุติว่าเราเกลืออ่าอันนี้เขามีเหรียญมาให้ด้วย ซึ่งโทเค็นอันนี้นะเราสามารถเอาไปแลกสัตว์เลี้ยงได้นะ เดี๋ยววันนี้จะจะมาสุ่มดูสำหรับสัตว์เลี้ยงอันนี้นะคะ ในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ ยี่สิบห้า เพชร ถ้าเกิดสุ่ม สิบ ครั้งแถมฟรีหนึ่งครั้งสองร้อยห้าสิบเพชรโอ้อันนี้คุ้มกว่านะคะ ของแถม จัดว่าที่เดียวได้โอม ไม่เกลือไม่เกลือเพียง ไม่เกลือได้เลย เทามาก่อนเลยทุกคน อุ้ย อุ้ย แต่ได้โทเค็นสิบโทเค็นมาหนึ่งอันที่เหลือหนึ่งหมดเลย หนึ่งล้วนๆ ไม่มีอะไรผสมเลยอะอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งรอบนี้น่าจะได้ เฮ้ยเรียบร้อยทุกคน ว้าว อุ้ยรอบนี้เราไม่ได้ได้สัตว์เลี้ยงแค่เดกิตัวเดียวนะ เราได้แมวนะคะ ได้เสือจากกัวแล้วก็ได้โลโบด้วย แต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่จัดมีซ้ำอยู่แล้ว นี่จะได้เดกิมาแล้วนะ skin สีขาวอันนี้กับ skin ที่เติมเงินมันเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอจำแล้วก็นำไปเช็คแป๊บ มันเป็น skin เดียวกันนะคะ ชื่อว่า skin Runderlord นะ โอ้โห เดี๋ยวจะจะเติมเพชรเข้าไปแล้วกันเพื่อที่จะเอาไป เอ้ย แต่ว่าจริงๆจัดอะเอาเหรียญโทเค็นของจัดไปแลกได้นะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปแลกเนาะ อันนี้จัดแอบมาสุ่มตอนเที่ยงคืนไง มันยังไม่มา มันน่าจะมีมาให้แลกตรงนี้แหละทุกคน มาดูกันที่ตัวสัตว์เลี้ยงดีกว่าค่ะทุกคน สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ ชื่อว่าน้องเดกิสามารถเปลี่ยนชื่อได้ฟรีรอบหนึ่งเนาะ ทักษะนะคะ ชื่อว่าเนตรมังกรค่ะ ความสามารถคือคู่หูเดกินะคะ จะมองเห็นหนึ่งศัตรูที่กำลังใช้พยาบาลในระยะ สิบ เมตร เป็นเวลา สาม วิ อ่ะ เดี๋ยวเราลองอัพให้ skill เต็มดูทุกคน เลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ ห้า อ่ะ อันนี้คือพอเราอัพเป็นเลเวลสี่ใช่ปะนี่ทุกคน skill ของตัวเดกิก็จะขึ้นเป็นเลเวลสองนะคะ ก็คืออ่าจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นศัตรูได้เพิ่มขึ้น ก็คือมองเห็นศัตรูสองคนนะ ในระยะ ยี่สิบ เมตร เป็นเวลา สี่ วิ ไหนลองมาอัพจนสุดซิว่าจะได้เท่าไหร่ พออัพเป็นเลเวลสามใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถมองเห็นศัตรูสี่คนนะคะ ที่อยู่ในระยะ สามสิบ เมตรนะ ที่กำลังพันยาอยู่นะคะ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีค่ะ พออัพเสร็จใช่ปะเราก็จะได้ skin อันนี้มาด้วย อันนี้เป็น skin ตอนเราอัพเลเวลเสร็จนะ นี่ พร้อมกับท่าของสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้ชื่อว่าท่าเย่ ท่าเย่ ท่าเย่ และท่านี้ท่าว่ามาเล่นกันเถอะนะคะเอาจริงจัดมองไม่ค่อยออกหรอกว่าน้องทำอะไร เพราะว่าน้องมันบินเลย และอีกท่าหนึ่งอ่าทุกคนท่านี้นะคะเป็นท่าแสดงนะคะ น้องก็เล่นกับไฟโชว์ให้เราดู แล้วก็นอกจากนี้นะคะทุกคนยังมีนี่เลยตู้ อีโว นะคะ อันนี้เป็นเซตแก๊งสเตอร์นะ เขาจะเอามาขายเพียงแค่ไม่กี่วันนะคะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันใครอยากได้เซตชุดนี้นะก็ไปสุ่มได้นะคะ เซตนี้จัดมีครบหมดทุกชุดแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เลยค่ะทุกคนในร้านค้าแห่งนี้นะคะ นี่ skin ปืนนะคะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ม่วงมาแล้ว ใครอยากได้ก็มาสุ่มกันเอาเองนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จัดจะพาน้องเดกินะคะ พร้อมกับชุดนักสำรวจหญิงนะ ออกไปเก็บแรงกันค่ะ มาดูกันว่านะคะ อ่า น้องเดกิเนี่ยพอใช้งานจริงแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ skill สัตว์เลี้ยงตัวนี้ดูนะ อันนี้จะให้อ่าน้องๆนะคะ มาลองดูนะว่า ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในเกมนะคะ skill ของสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ย เราจะเห็นแบบไหนเนาะ เพราะก่อนหน้านี้ถ้าเป็นโมโคก็จะเป็นสีเขียวๆบนหัวนะ เห็นชัดเจน แต่ถ้าเป็นอ่าชิโร่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วส่วนสัตว์เลี้ยงเดรกิตัวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองแป๊บ อ่ะ พ่อหนุ่มเลี้ยงแถวกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวลองสกิดหนึ่งคนก่อน อ่านี่นะคะทุกคนเห็นไหมว่า อ่ะคนนี้ไม่ได้ยิงยิงหน่อยหนึ่งแล้วกันเห็นไหมว่าเวลาพันยาเห็นปะมันจะขึ้นแบบเป็นสีส้มๆบนหัวนะคะถ้าเป็นโมโคจะเป็นสีเขียวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมตอนพันมันจะขึ้นแบบนี้อ่าแต่ถ้าไม่พันก็ไม่ขึ้นนะคะเราก็จะเห็นพร้อมกันเลยสามคนอ่ะลองลองดู อ่ะลองดู เห็นปะนี่เห็นไหมมันจะขึ้นพร้อมกันแบบนี้เลยนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปลงแรงเป็นเพื่อนเรากันดีกว่าค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะ
เก็บโอ้
ไม่ลูกซองไปแล้ว
สองตัวข้างบนสองข้างบนสองเลย
พี่เทนนี่จีแค่กินไม่ดาวแล้วอะไร
ไหนส่องไอ้นั่นไปไหนวะ ไอ้ตัวไอ้นั่นอะ
พี่จ้า
ไอ้ส้มไอ้ส้มอยู่หลังกำแพงนี่ไงหนู
ไหนวะเมื่อกี้ยิงอยู่
มาพี่
มันวาร์ปทั่วแมปเลยเมื่อกี้เนี่ยนายยิงเก็บจัง
ไอ้นั่นน็อก
พี่จัดมินกำลังนั่งแลกของอยู่เลย
เออพี่ยังนั่งอยู่ตรงต้นไม้ใกล้ๆไอวอลต้นไม้ล่างไอวอลตัวหนึ่งผู้หญิงอะ คาตูใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ลงไปเอา
เฮ้ย
อุ้ยมันมีคน
เฮ้ยยิงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบกับดักระเบิดพี่
ผมลงครับ
เอลเอลถัง
เอ้า
โอ๊ยโอ๊ยพี่โดนยิง
แดงอ่ะ มันมามันแอลถัง
อยู่ไหนพี่
โอ๊ยโอ้โห ทุกคนมันอยู่ตรงคอนเทนเนอร์ฟ้าตรงสะพานสองตัวสามตัวได้มั้ง
นี่ลงไป เดี๋ยวผมขี่รถไปช่วย
มันอยู่คอนเทนเนอร์เลยมันไม่น่าทำอะไรพี่ได้ พี่น่าจะน็อกระเบิดแล้วเนี่ย
<laughs> ทำอะไรไม่ได้
โอ้ โห มันแอบอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยิงมันเนี่ยลอยบนสูงๆเลย
เอาสโคปสี่ปลาหัวมัน
ดับเบิล เหรอโอ๊ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่มีปืนยิงโอ้ดูดิโอ้อะไรเนี่ย
ระวังนะพี่ไม่มีปืนแล้วนะกระสุนหมด
โอเคอะไรเนี่ย ตรงที่ดีดนี่ไว้แอบยิงนะ
โอ้ยเฮ้ย next it next it หลัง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 เสาด้านหลังมี
ใช่พี่
แต่เพิ่งวิ่งลงน่ะ
เตะมาดิ
ใจเรา
ตรงไหนวะ สาม
เสาไฟเสาไฟเสาไฟ
น็อกน็อกข้างบนน็อก
โอ้โหสวย
เดี๋ยวพี่เหลือสองชั้น
สามสี่
สามคนละตี้พี่คนละตี้กับตรงป้อมเลย
เอ้ยเสาเสาโอ้โห น้องเสามันขึ้นไปชุบเพื่อนเราด้านบนอะ
ปั๊มยาไอ้นั่นก่อนดิ เดี๋ยวชาร์จให้เดี๋ยวชาร์จให้
โดนไปนัดหนึ่งแล้วนั่นน่ะ น็อกน็อก
สวยพี่
เอ้ยข้างล่างยิงพี่ว่ะ
ได้อีกตัวอยู่ไหน
ข้างไหนยิงพี่วะเนี่ยอ๋อรถบรรทุกที่สิบห้า
เออแล้วหาตัวไม่เห็นเลย
นั่นไงน็อกแล้วน่ะ
ไปจุดน็อกน็อกใช่ไหมพี่
ค่ะน็อก
พี่ยิงตัว <laughs> พี่ยิงตัวละเม็ดเลยเหรอ
ฝั่งป้อมขึ้นมายิงผมพี่
ฝั่งป้อมขึ้นมายิงผมทั้งสามแต่
อ่าสองห้าห้าพี่สองห้าห้าพี่สองห้า
เฮ้ย
ว้าย
สองพี่สอง
ว้าย ลงแล้วลงแล้วขึ้นมาเจอ
พี่จะมีกำลังขึ้นไปพี่
อุ้ย โอ้ยพี่ขึ้นมาพลาดเองว่ะ โอ้โห บวกสิบเอ็ด